คนที่อยากเลือกกองที่หนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้สำหรับคนที่อยากเลือกกองที่สองนะคะ หยุดคลิปไว้ก่อนนะคะ ได้แล้วก็เลือก กองที่คุณรู้สึกดึงดูดนะคะ ใช้เซนส์ใช้ intuition ใช้ปัญญาญาณของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์ Baan-Imsupaga บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะ มากันในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ จะเป็นจริงไหมนะคะ และมีอะไรที่คุณควรรู้บ้างนะคะสำหรับกองไพ่ที่ให้เลือกนะคะ อันนี้คนที่อยากเลือกกองที่หนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้สำหรับคนที่อยากเลือกกองที่สองนะคะ หยุดคลิปไว้ก่อนนะคะ ได้แล้วก็เลือก กองที่คุณรู้สึกดึงดูดนะคะ ใช้เซนส์ใช้ intuition ใช้ปัญญาญาณของคุณนะคะ เลือกได้แล้วไปกดดูที่ time Timestamp ใน description box ได้ หรือที่ตังกวาลงไว้หน้าคลิปได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งไพ่ใบนี้นะคะ โอเคไพ่ใบที่คุณเลือกนะคะ บ่งบอกถึง เมื่อที่ผ่านมาหรือเร็วๆนี้เลยนะคะ คุณมีคอนฟ lict เรียกว่ามีข้อขัดแย้งอะไรกับใครหรือเปล่า เกี่ยวกับความสัมพันธ์ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตามเนาะซึ่งมันเหมือนกับมันทำให้คุณแบบเหมือนไปจี้ปมบางอย่างข้างในของคุณนะคะ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจได้ รู้สึกโกรธเคืองได้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณจะต้องกลับไปแบบ clearing ในเรื่องนั้นนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกกระทบกระเทือนได้ง่ายในเรื่องนั้นนะคะ แล้วก็ ถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาทนุถนอม ให้ความรักตัวเองอะคุณรู้คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นที่รัก ไม่ถูกรัก ไม่เป็นที่ยอมรับ ไม่ได้รับการสนับสนุนอะซึ่ง คุณก็เลยต้องกลับมาให้ความรักตัวเองอย่างนุ่มนวลและทนุถนอมก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นน่ะ คุณก็จะได้รับความรักและทนุถนอมมาเหมือนเป็นกฎแรงดึงดูดอะค่ะทำให้ตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวพลังงานนั้นน่ะคนอื่นน่ะก็จะเริ่มอยากทำให้คุณเหมือนกัน ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบสู้ชีวิตมาเยอะอะทรหดอดทนมากๆค่ะ แต่คุณเป็นคนที่แบบมีความหวังอะมีศรัทธามากเลยว่าชีวิตมันต้องดีกว่านี้สิอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้แต่ละคนที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งเนี่ย ก็จะมีหัวเรื่องในการที่อยากประสบความสำเร็จนะอาจจะต่างกันไปนะคะที่คุณได้เนี่ยไพ่ใบแรกอะบ่งบอกออกมาเลยนะคะว่าเป็นความสุขสบายนะ
สิ่ง
แล้วก็เป็นเทียนที่เป็นสีชมพูแล้วมีหัวใจด้วยนะบ่งบอกทันทีเลยว่า เกี่ยวกับเรื่องถ้าเกิดเคยรู้สึกไม่เป็นที่รักหรือไม่ได้รับการสนับสนุนไม่ได้รับการทนุถนอมอ่ะ มันจะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนานะ คุณจะสุขสบายในชีวิตของคุณ แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะคะ มันแต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เทียนมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ แต่มันแบบ energy มันดีอ่ะ มันนุ่มนวลอ่ะ มันน่ารัก มันนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ ไพ่อะบ่งบอกด้วยว่า เนี่ยตอนที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมดไฟใช่ไหม ซึ่งแตงกวามองว่ามันไม่แปลกเลยที่คุณจะหมดไฟ เพราะอะไร เพราะว่าจักรวาลบีบคั้นคุณสุดๆ คุณเจอบททดสอบสุดๆ เพื่อให้คุณเปลี่ยนบางอย่างอะค่ะ และอย่างที่บอกเนาะ มันไม่แปลกที่คุณจะหมดไฟ เพราะคุณสู้มาแบบ สักพักหรือยาวนานมากๆแล้วว่าบางคนอาจจะแทบจะทั้งชีวิตเลยอะค่ะ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งของคุณเลยอะคือคุณเป็นคนที่มีคุณธรรม นะคะ แล้วคุณเที่ยงตรงอะเออแบบเหมือนกับว่าคุณไม่เอาเปรียบไม่เอาเปรียบใครอะแล้วก็ไม่อยากให้ใครเอาเปรียบเหมือนกัน เอาเป็นว่าตอนนี้ที่คุณหมดไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ กลับมาเยียวยาตัวเอง พักฟื้น ฟื้นฟู ต่อให้แบบว่าจักรจักรวาลกำลังบีบคั้นน่ะ แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นเวลาที่ให้คุณจะต้องแบบสู้อย่างหนักอ่ะ ให้คุณพัก ให้คุณให้ความรักตัวเองก่อน แล้วเสร็จแล้วอ่ะก็ค่อยออกมาทดลองค้นคว้ากับชีวิตใหม่ในรูปแบบใหม่นะคะ ทีนี้ไพ่เวลาบอกว่าอะไรบ้าง ก็ขึ้นเอ่อราศีกันนะคะ บ่งบอกถึง คุณจะต้องหาการเปลี่ยนแปลงแล้ว หรือว่าแม้แต่แบบการแลกเปลี่ยนทางพลังงาน เวลาที่เกิดคุณให้พลังงานดีๆออกไป แน่นอนคุณจะต้องคัดกรองอะค่ะที่จะรับพลังงานที่ดีกลับมาด้วยเช่นกัน บางครั้งคุณอาจจะเคยเป็นคนที่แบบ ใจดีอะแล้วก็สู้ชีวิตตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น คือ คุณเหมือนสิ่งที่ได้รับตอบแทนมามันไม่เท่ากับสิ่งที่คุณให้ออกไปอ่ะคุณต้องเหมือนใช้สติและปัญญามากขึ้นอ่ะกรองอะค่ะแล้วก็ exchange ในสิ่งที่มันแบบคู่ควรนะคะมันจะทำให้ชีวิตคุณดีกว่านี้ ชีวิตคุณน่ะจะเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองเลยนะภายในอย่างเร็วที่สุดคือสามอาทิตย์แล้วก็อย่างช้าก็คือสามเดือนเอาเต็มที่ก็อาจจะกันยานะคะอันนี้มันแล้วแต่บุคคลเนาะ ทีนี้มีอีกใบหนึ่งบ่งบอกว่าคุณต้องตัดสินใจทุกอย่างอะด้วยตัวคุณเองและเพื่อตัวคุณเองได้แล้วนะคะและการตัดสินใจนั้นน่ะให้ใช้เวลาเต็มที่คือถ้าเร็วสุดคือห้าวันทำให้เสร็จแล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะภายในห้าสัปดาห์เปลี่ยนแปลงตัวเองจากการทำซ้ำๆนะคะอ่ะอันนี้คือเป็นสัญญาณที่มาบ่งบอกคุณแล้วคุณจะสามารถได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาเกิดท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัดโคชชิ่งก็แอดบ้านอิ่มสุปกะนะคะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้แล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดเอ่อ subscribe ทุกแพลตฟอร์มของแตงกวาด้วยนะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะสำหรับคนที่เลือกใบที่สองหรือกองที่สองไพ่ใบนี้ที่คุณเลือกนะคะ เอ่อบ่งบอกได้ว่า คุณ คือพี่ไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะบอกคุณว่าให้คุณอะ jump in ลงไปเลยในสิ่งที่คุณปรารถนาหรือต้องการคือกระโดดลงไปเลยอะค่ะคุณต้องกระโดดลงไปในสิ่งที่คุณอยากจะทำหรือต้องการ คุณต้องเปลี่ยนแปลงอะค่ะให้คุณ say yes ในสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วก็เปลี่ยนตัวเองแล้วลุยเลยอะประมาณนั้นนะคะ เอ่อไพ่ยังบ่งบอกถึง movement อะไรใหม่ๆคุณได้ไพ่หนีไม่พ้นนั่นหมายความว่าสิ่งที่ผ่านมาบางอย่างอ่ะมันเป็นเหมือนสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเจอบางคนน่ะถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นวาระกรรมบางอย่างได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณยอมรับมันไปเลยว่า คุณแค่ต้องต้องเผชิญมันเท่านั้นเองนะคะแล้วมันจบไปแล้วนะคะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นรากฐานที่ไม่แข็งแรง ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้มันเลยเป็นการขึ้น chapter ใหม่ของชีวิต ที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงและกระโดด jump in ลงไปในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการไอ้สิ่งเก่ามันไม่ใช่ประมาณนั้น แล้วก็สิ่งใหม่เนี่ยมันจะหนักแน่นมั่นคงมากกว่า สังเกตนะจากอันเก่าอ่ะที่บอกว่ามันเป็นอะไรที่หนีไม่พ้นอ่ะแต่แล้วมันหลักรากฐานไม่มั่นคงแข็งแรงแต่ถ้าคุณเปลี่ยนปุ๊บอ่ะ ถ้าคุณกระโดดลงไปแล้วเปลี่ยนอะค่ะ เปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ที่คุณปรารถนาต้องการคุณต้องชัดก่อนว่าคุณต้องการอะไร แล้วนั่นแหละค่ะมันจะหนักแน่นมั่นคงมากกว่า แล้วสิ่งเนี้ยไม่ว่าจะพี่ไพ่บอกพลังงานบอกหรืออะไรก็แล้วแต่เอาไปเชื่อมโยงเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ แต่อย่างหนึ่งคือให้คุณพิสูจน์ด้วยตัวเอง ให้คุณไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง สิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการคุณก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองเหมือนกัน นะคะ และ ชัดเจนเลยว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการแน่นอนเพราะมันจะเติบโตงอกงาม อืมแล้วมันจะเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าการเติบโตงอกงามที่ มันดูมหัศจรรย์นะแตงกวาแตงกวามองว่ามันมหัศจรรย์นะมันเป็นเทียนรูปเห็ดอะ แล้วก็ดูแบบ เออเราอาจจะแบบไม่ได้คาดคิดเนาะว่ามันจะแบบมีไฟขึ้นมาบนเห็ดได้อะแต่คุณทำได้อะประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของไพ่เวลากันบ้างนะคะคุณได้ Aries นะคะก็คือราศีเมษคือเป็นราศีธาตุไฟอะบ่งบอกถึงการที่แบบจุดไฟแล้วก็ลงมือทำ ไพ่ของคุณอะบอกให้คุณอะจบอะไรเก่าแล้วไปอันใหม่ประมาณนั้นแต่ตังกวามองว่ามันดูเหมือนกับคุณจบไปแล้วว่ากับอันเก่าอะไพ่ของพลังงานคนคนกองที่สองนะคะมันดู move ไปมากกว่าของของคนกองที่หนึ่งอะกองที่หนึ่งยังต้องมีเวลาในการเยียวยาอยู่มากกว่าของคุณนะของคุณมันคือแบบ แค่ยอมรับว่ามันเป็นวาระกรรม รากฐานมันไม่แข็งแรงแล้วคุณก็ไปต่อ แล้วก็บ่งบอกถึงการบุกเบิกอ่ะคุณต้องใช้พลังงานของผู้บุกเบิกอ่ะจิตวิญญาณของผู้บุกเบิกทำอะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงอะค่ะ แล้วคุณอ่ะ จะสามารถประสบความสำเร็จอ่ะได้อย่างเร็วที่สุดเลยนะหนึ่งอาทิตย์อืมมันอยู่ที่คนนะคะ หรือหนึ่งเดือนแต่คุณต้องบุกตะลุยเลยนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งคือ เอ่อคุณได้ใบนี้นะคะ เป็นเอ่อวันเสาร์ ซึ่งบ่งบอกถึงการที่แสวงหาซึ่งความปิติสุข เหมือนอะไรที่ผ่านมามันไม่ตอบโจทย์คุณ คุณก็ไปสู่สิ่งใหม่นะคะ แล้วก็ให้คุณน่ะอยู่ในความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงเป็นพลังงานแบบธาตุไฟเหมือนกันกับใบก่อนหน้าเลยนะคะ แล้วก็ใช้ความยืดหยุ่นด้วยคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัดโคชชิ่งจิตวิเคราะห์ความฝันก็แอดมาที่แอดบ้านอิ่มสุภกะนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของตะกวาด้วยค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย